สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่โบจะมาให้ดู item เป็น เอส แอล จี กันนะคะ ซึ่ง เอส แอล จี ที่โบจะให้ดูวันนี้เนี่ย ก็เป็นของแบรนด์ของน้อง Louis Vuitton กันบ้างนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าโบมีของ Louis Vuitton แค่ สอง ชิ้นนะคะ ก็คือเป็นชิ้นนี้ที่จะมาให้ดูกันนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็เป็น Key Pouch นะคะนี่ แต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะมาดูกันเนี่ยขอฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้โบด้วยนะคะ จะได้เหมือนเดิมค่ะ เป็นกำลังใจให้โบทำคลิปวิดีโอต่อๆไปกันนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาดูกันเลยนะคะ โบก็เก็บน้องนางเข้าไว้ในกล่องอย่างนี้นะคะ เปิดนางมาเนี่ยนางก็จะอยู่ในถุงผ้าอย่างนี้นะคะโบก็ไม่รู้ว่าวิธีเก็บอย่างนี้ถูกผิดนะคะ แต่ว่าโบคิดว่า เก็บไว้ในกล่องแล้วก็เก็บไว้ในถุงเนี่ยคือมันกันฝุ่นได้ก็คือน่าจะดีกว่านะคะ อ่าแล้ว item วันนี้ที่โบจะให้ดูกันก็คือนี่เลยค่ะชาดา เป็น Louis Vuitton Mini Pochette นะคะนี่แล้วก็ ลายนี้นะคะก็ก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือผิดออกเสียงถูกหรือผิดนะคะ เรียกว่า Damier นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีลาย mini pochette เนี่ยเขาจะทำมาเป็น หลายลวดลายหลายแบบมากนะคะ ไม่ใช่หลายแบบสิสารก็หลายลวดลายค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นช่วง ช่วงอะไรเหรอเขาเรียกช่วงคริสต์มาสนะคะเขาก็จะมีแบบเป็นลวดลายเป็นตัวการ์ตูนเป็นเป็นเอ่อเสาชิงช้าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งราคาเขาก็จะแพงกว่าตัว standard ของ Louis Vuitton อย่างนี้นะคะ ซึ่งลายของเขาตัว standard เนี่ยเท่าที่โบรู้เขาจะเป็นลายนี้คือ Damier นะคะ แล้วก็นี่นะคะซูม แล้วก็อีกลายหนึ่งก็จะเป็น Louis Vuitton Louis Vuitton ที่แบบเป็นเป็นลายที่ค่อนข้างนิยมของ Louis Vuitton นะคะ แล้วแต่ทำไมโบถึงเลือกลายนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวให้ดูกันค่ะ ข้างในนะคะของเขาเนี่ย ถ้าเป็นลายนี้เนี่ยเขาก็จะข้างในเขาก็จะลายเป็นเป็นลินินเป็นผ้าสีแดงอย่างนี้นะคะ นี่แต่ถ้าเป็นลาย Louis Vuitton เนี่ยข้างในเขาก็จะเป็นเป็นลายผ้าเหมือนกันค่ะเขาก็จะแต่ว่าจะเป็นสีครีมนะคะ ซึ่ง ไม่รู้สิโบชอบอะไรที่ข้างในเป็นสีแดงโบว่ามันไม่รู้ดิดูแล้วมันแบบ ความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่โบชอบอะไรที่สีแดงสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ นี่ ตอนที่โบซื้อมานะคะโบซื้อมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาตอนนั้นเนี่ยโบซื้อมาก็อยู่ที่เดี๋ยวนะคะจำไม่ได้อยู่ที่สี่ร้อยกับอีกสิบ Australian dollar นะคะ แต่ตอนนี้นะคะราคาก็ขึ้นมาที่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า Australian dollar แล้วนะคะ ก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะเขาเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะฮิต hot item หรือเปล่านะคะ ก็ราคาก็เลยแบบว่าพรวดพราดมากนะคะ อะไหล่ของเขานะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นอะไหล่สีทองนะคะ นี่สีทองตรงนี้ก็เป็นเขียนว่า Louis Vuitton นะคะ Louis Vuitton นี่ค่ะ แล้วก็อะไหล่ก็สีทองนะคะ ซิปก็จะเป็นซิปสีทอง ตรงนี้ก็จะเป็น เขียนว่า แอล วี เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเป็นหนัง ไม่ใช่แต่ก็ไม่ใช่เป็นเป็นแบบเขาเรียกอะไรไม่รู้สิ เป็นแคนไม่ใช่แคนวาสเนาะ แต่เป็นเป็นเหมือนพลาสเป็นหนังอย่างเงี้ยค่ะ สีน้ำสีเอ่อน้ำตาลนะคะ แล้วก็มี Louis Vuitton Paris นะคะ ข้างในข้างข้างในก็จะเป็นเหมือนที่โบให้ดูกันก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น serial number นะคะของ item ชิ้นนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ serial number นะคะ แล้วก็ ท้ายเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่มีขอบนะคะ ก็จะเป็นมนมน นี้นะคะ แล้วก็มี Louis Vuitton ตรงนี้หนึ่ง เอ่อหนึ่งที่นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นที่เดียวกัน spot เดียวกันนะคะ แล้วก็เขียนว่า Louis Vuitton เหมือนกันนะคะ ความยาวของเขานะคะก็จะอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ไม่ใช่ความความยาวสิ ก็คือความกว้างตรงนี้ค่ะ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความสูงตรงนี้ก็อยู่ที่ สิบจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ข้างใน รู้สึกว่าความกว้างตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่ากว้างเท่าไหร่นะนะคะ ความกว้างตรงนี้ก็จะอยู่ที่ สี่เซนติเมตรนะคะ ก็คือจากนี่มานี่สี่เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวโบจะมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่าเขาใส่อะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นอะไรที่ โบพกธรรมดาทุกวันนะคะ ก็คือไม่เยอะนะคะ ก็เป็นชิ้นนี้ก็เป็น Louis Vuitton Key Pouch นะคะ ก็เป็นกุญแจรถแล้วก็กุญแจบ้านนะคะ เขาก็ฟิตได้ perfect นะคะ แล้วก็เป็นลิปสติกนะคะ ก็ของ Chanel นะคะ ถามว่าทำไมพกแต่ลิปสติกของ Chanel โบมีอยู่สองสีด้วยกันนะคะ ก็คือ แท่งนี้เนี่ยเป็นสีที่โบทาอยู่นะคะ แล้วก็อีกแท่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสีนูดที่จะอ่อนกว่าสีนี้นิดนึงนะคะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ คือก็บอกว่าจะบอกว่าลิปสติกเนี่ยคือโบมีอยู่หลายสีมากนะคะ แต่ว่า สีที่ใช้อยู่จริงๆก็คือสองสีสีนี้สองสีนี้ค่ะที่เป็นสีโปรดอยู่มากๆนะคะ อ่าแล้วก็เป็นกระจกอีกเหมือนเคยค่ะ กระจกของ Chanel นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ นี่นะ ขยับนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นกระจกนะคะ แล้วก็ เห็นไหมมันซูมหรือเปล่านี่นะคะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่โบจะพกประจำก็คือเป็น แปรงค่ะแปรงแปรงเป็นแปรงขนตานะคะเพราะว่า ขนตาโบก็เป็น extension ใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เหมือนถ้ามันแบบติดติดกันอย่างนี้แล้วก็ปัดปัดให้มันแบบเออแบบให้มันขยายขยายใช่ไหมคะมันเป็นแพรสวยงามอย่างนี้นี้นะคะ นี่ อันนี้โบก็จะพกตลอดเหมือนกันนะคะแล้วก็ใส่เข้าไป นี่เขาก็จะฟิตทุกอย่างได้นะคะที่โบใช้ พกไปไหนมาไหนนะคะแล้วก็นี่นะคะปิด นางก็จะปิดได้พอดีค่ะ นี่แต่ว่าอาจจะแบบป่องนิดนึงนะคะนี่แต่มันก็ไม่ได้มันก็ไม่เป็นอะไรอะค่ะเพราะว่าโบก็ใส่เข้าไปในกระเป๋า กระเป๋าสะพายของโบอีกใบหนึ่งนะโบคิดว่านางก็เป็น item ที่น่าสนใจอีก item หนึ่งนะคะเพราะว่าราคา ห้าร้อยเก้าสิบห้า ออสเตรเลียนดอลลาร์เนี่ยกับ ฟังก์ชันการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบพกใส่กระเป๋าน้ำหนักก็ไม่ไม่หนักนะคะไม่ว่าจะเป็นใส่ของอะไรที่เราพกจุกจิกในแต่ละวันนะคะแล้วก็ใส่ในกระเป๋าอีกทีนึงหรือว่าจะถืออย่างนี้ก็ได้นะคะแบบว่าจะได้แบบมี hand free นะคะเอ่อก็ดูน่ารักแล้วก็เนี่ยจิ้มลิ้มไปอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าโทรศัพท์เขาก็ฟิตไม่ได้เหมือนกันนะคะใส่ไม่ได้นะคะ โทรศัพท์ของโบก็เป็น เอ็กซ์ เอส Max นะคะก็ไม่เข้านะคะ แต่ว่าถามว่ามันคุ้มไหมคุ้มมากๆค่ะโบก็ให้คะแนนสิบเต็มสิบนางเลยนะคะแล้วก็สมมติการขายต่อนะคะถ้าเกิดว่า โบแบบเออตัดสินใจว่าอยากจะขายอยากจะปล่อยนางออกไปเนี่ยก็คือไม่ขาดทุนแน่นอนนะคะเพราะว่าโบซื้อมาที่ สี่ร้อยสิบ ออสเตรเลียนดอลลาร์ใช่ไหมคะตอนนี้ถ้าจะขายเนี่ย ด้วยด้วยสภาพของนางน่าจะได้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยนะคะก็ห้าร้อยออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะก็คือถือว่า ก็คือได้กำไรแต่ว่าก็คือก็คือมันกำไรเราก็ไม่ได้คิดว่าได้กำไรนะคะแต่ถามว่ากำไรจริงๆเนี่ยคือโบโบคิดว่ากำกำไรที่เราได้นะคือเป็นการใช้งานมากกว่านะคะก็คือเราใช้เราขายไปเราก็ได้เงินกลับมาแบบ ไม่ขาดทุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโบคิดว่าเป็น item หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะใครที่กำลังมองหา item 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 ดีๆอยู่เนี่ยนะคะก็ลองเข้าลอง search หาข้อมูลได้นะคะแต่ว่าอย่างที่โบบอกอย่างที่โบเกริ่นไว้นะคะว่าเป็น item ที่ค่อนข้างจะ hot แรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสนใจเนี่ยกว่าจะได้มาอาจจะต้องแบบ เอ่อถ้าเป็นอยากจะได้เป็น brand new นะคะจากช็อปเลยเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะคะ ก็แต่ถ้าคนที่แบบว่ามี Louis Vuitton เอส เอ ประจำอยู่แล้วก็อาจจะง่ายกว่านะคะ ซึ่งซึ่งโบก็ไม่มีเอ่อ เอส เอ ที่โบรู้จักใน Louis Vuitton นะคะ ก็เลย อาจจะเป็นอีกผลเหตุผลหนึ่งนะคะที่ที่ได้มายากนิดนึงนะคะ แต่ว่า ถ้าใครอยากได้จริงๆออนไลน์นะคะ ก็ลองคลิกเข้า เช็คเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดเขามีมาในสต็อกเมื่อไหร่เนี่ยก็จะ สามารถออเดอร์ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะแบบ out of stock ตลอด out of stock ตลอดเลยนะคะ out of order ตลอดนะคะ ซึ่งก็ <sighs> น่า annoying นิดนึงนะคะ น่ารำคาญนิดนึงนะคะ แต่ว่า ก็นี่ค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นวิดีโอที่ มีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลสำหรับ น้องไอเทมชิ้นนี้กันนะคะ และก่อนอื่นนะคะ <laughs> ไม่ใช่ก่อนอื่นสิ ก็จะจบคลิปนะคะ ก็ขอฝากอีกแล้วค่ะ ขอฝากกดไลค์กด subscribe ให้โบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย